ไปดิเฮีย
มาไอ้สัตว์แก๊งหัวหยอย ไปเล่น airdrop ปะไปเล่น airdrop ปะไปเล่น airdrop กันปะ
ไปแล้วต้องไป airdrop
ไป airdrop กันปะ
ไป
เชี่ยที่ขับรถต้นตีนนี่ป่ะ ไอ้เหี้ย
เนี่ย drop อะไรวะ
ไอ้สองตอนนั้นอยู่ไหนวะ
ยังไงหลังมึงไงโง่
ไหนวะ ไอ้เหี้ย What the fuck คุณตำรวจครับคุณตำรวจครับ
ครับ
บนหัวนั่นใส่อะไรไปครับ
อ๋อ ตำรวจใส่ของควายไว้ครับ
อ๋อแล้วใส่หน้าตำรวจได้ไหมครับ
อยากลองเลย
เหี้ยเท่
เราต้องหาพันธมิตรว่ะพันธมิตรดีวะ ตำรวจเป็นไรอ่ะ
What the fuck นั่นคือ stand ของฉันยังไงล่ะ stand ของฉันที่ซัดหน้าตำรวจแกเองก็เป็นผู้ใช้ stand อย่างนั้นเหรอ ไม่ธรรมดาเลย เหี้ยโกโกวา อยากได้ อยากได้
วัยรุ่นโกโกวา
เฮียมันบนกันแล้ว
ใกล้แล้ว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  ใส่แล้วเหรอเริ่มแล้วเหรอ
ไอ้ฝั่งนี้พวกเราหมดเลยฝั่งนี้พวกเราเลย
ไอ้เหี้ยพวกเยอะจังไว้สัตว์
ไอ้พวกเราหมดเลยชุดโกโกวาด้วยเนี่ย
โกโกวา เฮ้ยไปช่วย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 
เฮ้ย
เอาดิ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 
สู้เขาพี่ชาย
มึงอย่าต่อยเองดิเฮ้ยมึงจะ
ไปเลยไปเลยไปเลย ชนะ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเขาเอาอ่ะ
เอาเชี่ยหลุดไอ้สัตว์
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยหลุดวงเย็นแม่นี่ได้ขึ้นแตก ไอ้เหี้ยมึงแตกเหรอ
ไม่ได้แตกกูโดนวงแล้วมันบีบออกมา
ไอ้เหี้ยกูก็โดนวงบีบ
ผมเก็บไป6-7 คิวแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยตึงเกินเลยสัตว์
เฮ้ยไอ้หนุ่มเอามาแบ่งมานี่หนุ่มเราทีมเดียวไม่ใช่หรอ
แบ่งอะไรบ้างอะพี่
ทีมอะไรล่ะเมื่อกี้
เราทีมเดียวกันไม่ใช่หรอแบ่งดี
แบ่งมาดิแบ่งมาดิเอาตังค์ดิเอาตังค์มาเอาตังค์เอาตังค์เอาตังค์ขอตังค์
ตำรวจขอตังค์หน่อยขอตังค์หน่อย
บิดอ่ะเฮ้ยบิดอ่ะบิดอ่ะเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เอาได้
เย้ย
ไปบนร้านขายของอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ยกูเพิ่งเบิกมาไอ้เหี้ยโล่งเลยเหี้ยเย็นเลยไอ้สัตว์
ไปบนเขาร้านขายของดีกว่าตามมา
โอ้ยเหี้ยตกใจเลยเหี้ยเอ้ยกูขับผิดเลนด้วย มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยเฮีย
มาร์คอู่ในเมืองมาร์คอู่ในเมือง
ไหนวะ อ๋อ โอเคเจอแล้วเจอกันในตรงนั้นนะโอเค
ไปดิไปดิไปดิ
ไปวัดเป้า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 
ไปดิเหี้ย
เฮ้ยก่อนดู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 ก่อนเฮ้ยเฮีย หยุดก่อนดูก่อน เฮ้ยแข่งกันแข่งกันใครไปถึงคนสุดท้ายใครไปถึงคนสุดท้าย
คนสุดท้ายซ่อมรถให้คนที่ชนะแล้วกันโอเคไป
ไม่ใครไปถึงคนสุดท้ายโดนเพื่อนกระโดดถีบลงน้ำตกน้ำโอเคไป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 
โอเคไปดิไอ้เหี้ยไปดิไปดิไปดิ
กูนี่แหละไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยชิบหายแล้วเหี้ยกูโดนแน่เลยกูโดนแน่เลย เหี้ยไม่ไหวแล้วเว้ยว้าวไปเลยเว้ย กูไม่โดนละหนึ่งอ่ะกูบอกเลย นี่จัด โอ้ เฮ้ยเหี้ยอย่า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 ไอ้สัตว์ เฮ้ย อย่านะมึงอย่าเหี้ยเอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย เอาว่ะเฮ้ย ไอ้เหี้ยคนเหี้ยเลย ไปเลยกูไปทางลัดไอ้เหี้ย เฮ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยกูรู้แล้วใครโดนไอ้สัตว์เอ้ยกูนี่แหละ ไอ้เหี้ยปัก เชี่ยไม่มีหรือไม่ถือกันหมดแล้ววะ ไม่ถือกันหมดแล้วแน่เลยอ่ะ เฮ้ย เชี่ยกูถือคนแรกเหรอ เชี่ย กูถือคนแรกไอ้สัตว์
กูไปผิดอู่ไอ้สัตว์
กูจะเป็นคนที่ได้ถีบเดี๋ยวรอใครมาคนสุดท้ายไอ้เหี้ย เฮ้ยมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ ไอ้เย้ยมาแล้วว่ะอุ้ยอะไรวะล่ะ ไอ้เหี้ย ไอ้เย้ย ไอ้เย้ยเรียบร้อย
เฮ้ย
ไอ้เย้ยมึงโดนไอ้เย้ยนคร
เฮ้ย
เฮ้ยใช่เหรอเอาไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
ใครวะเนี่ย
นครอยู่ไหนวะ นครอยู่ไหนวะ
ไอ้อันนี้
ใครไม่รู้ไอ้เหี้ย
ไม่ ไอ้นี่ก็คนที่เล่นกับเราแต่ไม่รู้ใครเนี่ย
ไอ้เหี้ย
<laughs>
แล้วนครอ่ะ
เห็นรถเดียวกันครับเลยเล่นด้วยครับ
ไอ้ดาคอสไปแล้วไอ้ดาคอสไปแล้ว
ผมมาเล่นด้วยเฉยครับเห็นรถแบบรุ่นเดียวกันไง
อ๋อที่แข่งรถเนี่ยเหรอ
โอ้โห
เออใช่ครับใช่ครับ
อ๋องั้นนายมาถึงคนสุดท้ายอ่ะ
ไม่ใช่ครับผมขับมาก่อนครับ
อะไรนะมาถึงคนสุดท้ายเมื่อกี้เห็นจ้าๆเลย
ผม
ผม <laughs> ไม่เสียงใคร
อะไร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 ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมาถึงคนสุดท้ายไม่ใช่หรอเจอกันชิงช้าสวรรค์เจอที่ช้าสวรรค์ซ่อมรถก่อน
ดิฉัน
วัดเป้าศาสตร์วัดเป้าไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโคตรเท่เลยสัสสีหลัก สีเขียวไปเลยโอ้โหไอ้เหี้ยแสบตาจริงเหี้ย
มันอยู่กับกูนี่กูแต่งไม่ได้สัตว์เอ้ย
แสบตาจัดจัดเชี่ยโคตรสีอย่างจี๊ดอ่ะ เฮ้ยมึงเดี๋ยวกูเพิ่มกฎกติกาใหม่ด้วยใครที่ไปถึงคนสุดท้ายอ่ะต้องโดดน้ำไปเพื่อนไอ้เชี่ยดิ เห็นปะเห็นปะเห็นปะ
แล้วทำมันได้ซ้ำอ่ะ
ถ้าเกิดผมเดินอีกรอบอ่ะ
ไม่ถ้าสมมติมึงโดดอีกรอบมึงก็ต้องโดดสองรอบ
โอ้โห
โอเคปะ เอาวะ
มาดิวะเฮ้ย
What the fuck What the fuck is this shit
เหี้ยอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งไม่มี
ก็มาดิวะ
เฮ้ยอะไรอ่ะเอ้ย
ลำโพงด้วยสัส
ก็มาดิวะ
เอ้ยติดไงวะไอ้เหี้ยกูไปติดบ้าง
ไอ้เติ้ลกูเพิ่มกฎกติกาใหม่นะใครไปถึงตรงนู้นอ่ะ
อะไรวะ
เอ้ยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มมันเปิดเพลงในรถยังไงวะ
อาดิโอครับ
ใครไปถึงตรงนู้นคนสุดท้ายอ่ะจะต้องโดดเป็นเพื่อนไอ้นี่เข้าใจปะ
แล้วก็ใส่ลิงก์ใช่ปะ
ได้เดี๋ยวกูมาก่อนเดี๋ยวกูขอมาก่อน
เอ้ยอันนี้แบบสุดไอ้สัตว์
ใช่ครับ
โอ้คนที่ไอ้สัส
เฮ้ยลิขสิทธิ์ไอ้สัตว์ปิด ใครที่เข้าไปถึงด้านในสุดอ่ะในสุดเลยนะย้ำก็คือ
มันไม่ตรงไปสุดมันจะมีบันไดลงไปอีกชั้นหนึ่งไม่ใช่เหรอ
นั่นแหละคือลงไปตรงนั้นเลย ใครไปถึงคนสุดท้ายคือต้องโดดน้ำเป็นเพื่อนถ้าสมมติไอเนี่ยไปถึงคนสุดท้ายอีกรอบหนึ่งก็คือมึงต้องโดดสองรอบเก็ตนะ
เออ
มึงชื่ออะไรวะกูลืมเลย
ฟาโก้ครับ
เรียกไอโก้นะ
เฮ้ยทำไมน้ำมันรถกูจะหมดหรือเปล่าวะ
ไม่หมดไม่หมดไม่หมด
ไอ้ที่น้ำมันรถกูหมดเฮ้ย เดี๋ยวกูไปเติมน้ำมันแป๊บนึงรอกูก่อน
เฮ้ยไปเติมปล่อยรอไปเติมน้ำมันก่อนรอนี่แหละรอนี่แหละ
ได้ยินเพลงปะ
ได้ยินไอ้สัตว์ ไอ้โก้
ครับ
เมื่อกี้มึงได้ยินว่าจะแข่งกันมึงเลยมาตามมาด้วยปะ
อ๋อผมเห็นแบบรถมันเหมือนกันเฉยๆครับแล้วก็ได้ยินว่าแข่งกันก็เลยตามมาครับ
อ๋อไอ้เหี้ยโคตรเชี่ยเลยไอ้สัตว์ เหี้ยจอดตรงย่างจอดตรงย่าง เอาว่ะเฮ้ย
เอาดิเอาดิ
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยสัตว์เฮ้ยออกมาเต้นออกมาเต้นออกมาเต้น
เอาดิ เอาดิวะ
อ้าว 3 2 1 ลงแวง
โจโจ
ว้าว
โจ โจ โจโจ
ถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อย
เดี๋ยวก่อนออกตัวเบิร์นล้อได้เฮ้ย
ถอยหลังหน่อย ถอยหลังหน่อย ถอยอีกพอ3 2 1ไป
ไปดิวะ
ใครมา ใครมาเปิดเพลงไว้เหี้ยอดีตสัตว์ดิฟไปหนึ่งทีจังหวะนี้โอ้โหโดนแซงไปเว้ย What the fuck เย้ยสัตว์ ไอ้เหี้ยคนเหี้ยเลยเฮ้ยไอ้ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยได้อยู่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  ชิบหายแล้วไม่ได้แล้วไม่ได้ รถแม่งโคตรรถแห่เลยว่ะไอ้เหี้ย เหี้ยขอยแม่งชนขอยแม่งชนขอยแม่งชน ไอ้เหี้ย โน เอ้ยเหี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 ้ยโอ้จบแล้วไอ้เหี้ยกูต้องโดดน้ำไอ้สัตว์
โอเค โอเค รถกู ก็ตายก็ตาย เอาตายห่าเลย เอาตายห่าไปเลย เรียบร้อย เรียบร้อยเซอ โอ้ไม่จริงเรียกหมอเรียกหมอ
โอ้ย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 ปวดหัวเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยเอ้ยอุ้ย
ครับผม
เฮ้ยเป็นไง
เกิดอะไรขึ้นครับหมอ
ว่ามึง
เกิดอะไรขึ้นครับหมอ
เมื่อกี้อัดเต็มเสาเลยอะเมื่อกี้
ได้ยินเสียงมึงมีคนขับ
นี่
อ๋อเสาไม่หลบใช่ไหมครับ
โอ้ไม่เหลือครับเมื่อกี้
หมอ
โอ้โห
อยู่ๆมันก็มีใครไม่รู้เขาหมอเปิดเพลงแบบ
เรียบร้อย
แล้วผมเบรกไม่อยู่อะหมอ
ตามเพลงเลยใช่ไหมครับ
แบบร่างกายผมมันแบบบอกให้เหยียบอะหมอ อยู่ๆก็ Fast and Furious
หมอ แล้วแม่งก็ชนแล้วแม่งก็ผมจอดตรงเนี้ยแล้วแม่งก็ชนตูดผมอะผมลงรถแล้วผมไม่
ดีไม่ตกน้ำตกน้ำนี่แพงอยู่นะ
ไอ้เหี้ย
แล้ว
โอเคครับ
ผมกระเด็นลงเนี่ยหมอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณหมอ
โอเคครับ
ตกน้ำนี่เท่าไหร่ครับ
น่าจะ2,000นะครับ
โอ้โห
คุณหมอก็รอเลยได้นะเพราะเดี๋ยวจะมีคนโดนถีบตกน้ำอยู่
อ๋องั้น รอรับเคสผมเลยครับ
เฮ้ยอย่าตกครับอันตราย
เฮ้ยเดี๋ยวกูถามก่อน
เอ้ยกฎหมายต้องกฎหมายต้องกฎหมาย
แล้วมันจะขึ้นมายังไงเหรอครับ
ไอ้โก้มึงว่ายน้ำเป็นไหมเอาดีๆ
ไปขึ้นมาได้ฝั่งโน้น
มาไม่เป็นครับ
เอ้าชิบหายแล้วไอ้เหี้ย
<laughs>
ใช่ไหม
มึงย่อเอ้ยอย่าดันอย่าดันไอ้สัตว์อย่าดัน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 ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอ้พอ
มึงมา
เอ้ยพี่
ตกน้ำ
ใกล้ๆตรงนี้มึงมาย่อใกล้ๆตรงนี้
รีบๆดิ รีบๆดิรีบๆดิ
แล้ว
รีบๆดิ
เอาทีละคนหรือว่าพร้อมกัน เออ
เอาตายสองคนไป
ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยสัตว์
I wonder if you know how they live in Tokyo. If you see me, then you mean it, then you know you have to go.
จะเต้นนานที่ผายสัตว์พอแค่
มึงคุยอะไร
เหี้ยอะไรสัตว์เหี้ยอะไรอ่ะ
มึงคุยอะไร มึงมาดิมึงมาดิ
เหี้ยอะไรอ่ะ ฮะ เหี้ยอะไรเอาไม่สัตว์
พอกันพอกันเดี๋ยวตาย